มามากินถ่ายอยู่ เปรี้ยวอยู่เนาะ เชิงเต็มนี่มีเม็ด นี่จ้ะ เดี๋ยว แซ่บคือเก่าจ้ะ ยุ่มเป็นถาดแม่พี่น้อง เป็นถาดนะเนี่ย มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากินส้มจ้ะพามากินส้มมะยมนะคะเป็นกระมังกระมังมาจ้ะพี่น้องจ๋ามาโซย <laughs> ล้างมั่มไม่ไหมจ้ะ บักยม บ่เบิดต้นกับเบิดต้นระวังวันนี้พี่น้อง เบิดต้นอัดลาดเลยพี่น้องมีบักยมอยู่ต้นหนึ่ง เก็บมาเบิดต้นเลยจ้ะ มาพี่น้องล้างมาเรียบร้อย ส้มบักยมเด้อมื้อนี้พี่น้องจ๋า คุณนะเอาอย่าฉีดมาอย่าฉีดมา <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแม่เปียกไม่เอาลูกหนูเล่น บอ อ่ะ สมบักย่อมจ้ะ อ่ะจะพาเห็ดเจียว โอ้หัวสักหัวสัก เอามาลูกมาเห็ดเจียวกันเฮาบัดนี้ อ้าวอีหลาหน่อยเอานี่น้ำตาลเด้อค่ะ
เอาไปโลด
นี่น้ำตาลปี๊บค่ะ ปาด เดี๋ยวพี่น้องสีแดงเห็นแจวเฮาน้ำตาลปี๊บ พี่น้อง เครื่องปรุงกระตาหนึ่ง ใส่พริกไหมลูก
ใส่อยู่
ใส่ใช่ไหม เอาก่อนอื่น
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่ใส่น้ำปลาร้าก่อน ใส่น้ำปลาร้าก่อนพี่น้อง กินส้มหมกยมส้มมะยมนะจ๊ะพี่น้องปลาร้ายี่ห้อใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อว่าแต่เฮามักใส่ลงไปเลยจ้าใส่ลงไปเลย
โอ้ยน้ำตาล
เมนูเค็ดแขวเมนูเปรี้ยวปาก โอ้นี่บอกพริกผงเด้อจ้ะเด้อใส่ไปตาม อัธยาศัยเด้อจ้ะ มักเผ็ดใส่เผ็ดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะเด้อ เอาค่อยเติมใหม่ก็ได้เนาะพริกเนาะ อันนี้อูมามิเด้อจ้ะเด้ออูมามิผงนัวเด้อจ้ะเด้อมักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายลงไปเลยจ้ะ นี่คือน้ำปลานะคะน้ำปลาค่ะใส่ลงไปจ้ะใส่ลงไปเอา ว่าจังได้กับคนสักก่อนเนาะค่ะเนาะ แปดมนุษย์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 ค่ะมนุษย์มนุษย์มนุษย์คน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 จ้ะ
แม่แม่
อ่ะจัดการเลยลูกอ้าวน้องน้ำหวานสวัสดีหรือยังลูกสวัสดีค่ะยังเข้ามาใกล้ๆสิลูกค่ะหน้ามาสวัสดีค่ะสิอันนี้ก็มีหอมแดงน้ำเด้อจ้ะ จักมันเกี่ยวหยังกันดอกจ้ะเอามาโซ่ซื่อๆเนี่ยแหละ
เฮ้ยก็
<laughs> อะไรลูก
ตัดใส่แมน ตัดใส่โลด
ตัดใส่เลยเหรอ เดี๋ยวแม่ชิมก่อนแม่ขอชิมของแม่ก่อน ปาติโท ทั้งเข้ม
อายิโนโมโตะล่ะ
<laughs> ทั้งเข้มพันวะ แสบจ้าแสบ น้ำตาลได้หลายมันก็แสบขนาดตัวหวานตัดเปรี้ยวนะพี่น้อง อ่ะโน่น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 อย่าไปนู่นเอาไปนู่นเอาไปนู่น เอาไปเอาไปลูกเอาไป โอ้ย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 พี่น้องพี่น้องเบิ่งลูกข่อยเล่นน้ำ แม่ก็ถ่ายกล้องโทรศัพท์อยู่เบิ่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่นนะพุ่นนะ ผู้เล่นน้ำพุ่นนะ เล่นน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นนะฉีดน้ำปูดปูดตรงแม่ก็นั่งถ่ายคลิปอยู่ใกล้ ไปแล้วบรรลุข่อยไปแล้ว
มักพริกล่ะ
เอาน้องไปตรงนู้นก่อนไป เร็วเอาน้องไปตรงนู้นเร็วเดี๋ยวโทรศัพท์แม่จะพัง โอ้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  ส่วนจะได้แต่ละคลิปจ้ะกว่าจะได้แต่ละคลิปพี่น้องพี่น้องกว่าข่อยสิได้แต่ละคลิป มันยากซำใดจ้ะวะ ข่อยกับม่วนพวกข่อยดอกละวะลูกกะเล่นแม่กะเล่นด้วยกันแม่กะเล่นโทรศัพท์ลูกกะเล่นน้ำ
เฮ้ย
ปล่อยน้องไปลูกเขาทำไปของเขา
ไหนล่ะ
เขาอยากทำอะไรเรื่องเขาหนูไปหลีน้ำลงให้แม่หน่อยไปน้ำมาแรง
ลีน้ำลง
จ้ะไปหลีน้ำลงหน่อยไปลูกไป เอาแล้วไปมาได้เดี๋ยวนี้นะ เอิญหมูมากินน้ำจ้ะเอิญเอื่อยมากินน้ำป้าสิกินบักม่วงข่อยสิกินบักยมเราสิกินบักม่วง
เออ
ไปผ่อนน้ำลงอีกแล้วลูก
เฮ้ย
ไปลูกไปเร็วๆมันดังมันดังเข้ามาในเนี้ย เบาๆหลีลงน้อยนึงนะลูกหลีให้น้องลงน้อยนึง เออพี่น้องโซ่ขอสิได้กิน อันพาลูกเล่นขั้นหน่อยจ้ะ เล่นขายของเล่นขั้นหน่อยเอาอีกนิดนึงสิลูกเอาให้น้องอีกนิดนึงน้ำไม่ไหลเลยนั่น ไปพี่น้องพาลูกเล่นขั้นหน่อยว่าซั่นซะ ไปพี่น้องมากินกันเฮ้า
ดู
จวดสมบักยุ่มค่ะ พอดีกินจ้ะ สมบักยุ่ม
ส้มหลาย
สมบักยุ่ม แซ่บ น้องเอ้ย สดมัน เสียอย่างเดียวมีเม็ดค่ะ เออแซ่บคัก สวรรค์ค่ะพี่น้อง มือหน่อยๆมากำแล้วจ้ะ โอ้ แซ่บคัก กะใจ เมนูเปรี้ยวปาก เมนูแพ้ท้อง เหนียวตบๆเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อย
อุ้ย sorry
กินยากับพี่น้องไม่มีใน หอมแดงก็ได้บ่มีในไหม
แม่
หอมแดงให้อร่อย
บอกให้แน่
กัดเลยลูก
เฮ้อ
กัดไปเลย <coughs> เจ็บหัวมีแห้งคักแน่ให้ น้ำปลาร้าแซ่บแซ่บแจ่ว
อืม
น้ำพริกปลาร้า แจ่วปลาร้า แซ่บแซ่บนะ อันนี้บ่มีในเขาก็จุ่มกินได้คือกันละจ้ะหอมแดง จ้ะ หวาน อร่อยดี ขึ้นจมูก เอาบักยม โอ้ยมอนเอ้ยกินบ่ได้ดอก มันส้ม
อุ้ย
ไปได้เนาะผู้เฮ็ดบักม่วงอ่ะเนาะ เออเฮ็ดแล้วล่ะบ่ มากินถ่าอยู่ เปรี้ยวอยู่เนาะ เสียงเต็มนี่มีเม็ด นี่จ้ะ เดี๋ยว แซ่บคือเก่าจ้ะ ยุ่มเป็นถาดแม่พี่น้อง เป็นถาดนะเนี่ย เฮ้ย เมนูทองเดิน หลายจุดๆแท้ๆ มันร้อน อากาศมันร้อนอบอ้าว ยังกับบ่ ไม่แห้งจ้ะ กินเปรี้ยวกินส้มเนี่ยค่ะไม่แห้ง รู้สึกว่ามันสวงหวานเนาะพี่น้องเนาะ ไงลูกเป็นไงบ้าง มีแห้งแข็งว่าบัน โอ้พี่น้องจ๋า มอน มานี่ หาแนวนั่งเอาเด้อเก้าอี้มันนั่นนะ โอ้ยลูกข่อยกระสีดน้ำมานี่ละ ทั้งเหรียญน้ำทั้งแม่ทั้งกินทั้งลบทั้งห้อง สมแห้งมาลูก ไม่ยาย
นี่มาน้ำจิ้มแม่นี่ เก้าอี้ก็ได้
ครับ ทั้งสม ไม่ถึงหรอก
เห็นน้ำ น้ำหวานไม่เปรี้ยวเลยนะลูก อร่อย
อันนี้มันบ่เปรี้ยวดอก
มันเฮิมแล้วบนบ่เปรี้ยวเถอะ
มันเหลืองล่ะไอ้มาโซ่พี่น้องดูมึงยกมาโซ่พี่น้องมึงดอกยกขึ้นมาทั้งๆอยู่มั้งปุ่นนะ บัก มะม่วงประชันมะยมพี่น้องเนี่ย <laughs> อยากโซ่พี่น้องไอ้เบิ้งไรอย่าจอย
กินเลยลูกกินเลย
บักย่อมเนี่ย
มันกินบ่
โอ้ยสมอีหลี ขนาดคนน้ำตาลใส่จังดา
คนใจเป็นหยังมันเป็นหน่วยอยู่แหม่
เขาว่าถ้าเขายังกินสมได้เขายังเป็นสาวอยู่ว่าซั่น
เบิ่ง
เขายังมีไฟอยู่
รับตากินบ่หัน
เขายังมีไฟอยู่ โอ้ยอยากสิกินนะ
ตาส้มตาหวานอยู่มีไฟนั่นเด้
แต่สมตาหวานเนาะก็มีไฟตัวพุ่นน่ะกินบ่ได้ก็รับตาบ่ได้
น้ำปลาแดกมันนัวอยู่บ่เนี่ย อันนี้ซื้ออันมาอยู่บ่
เด้อ ก็มาน้ำเอือตัวนี้
เบิ่งเบิ่งพี่มึงดู
ก็มาน้ำเอือตัวนี้นะ
อืม หวานคักหวานแน่
เอาก็ยังมาหวานมาตัดสมกันยังว่าเนาะ คือเบิ่งติล่ะบ่หวานจังได๋
หวาน
น้ำตาลครึ่งกิโลพุ่นนี่
เอาน้ำใส่ลูก นี่บอกต้นบักยมต้นนี้บอก
เออ
แม่ปรุงกินไม่ได้เลยอะ
หวานเจี๊ยบเลยของแม่ดวงอ่ะ
ใช่ แม่ใส่น้ำตาลครึ่งโล
ไม่ หวานตัดขาเลยแล้ว เปรี้ยวแม่เปรี้ยวมันก็ต้องเจอหวานตัว
เอาหวานแล้วสิขึ้นมา
<laughs> แต่ปานเนี่ยสมว่าสันเนี่ย
อืม
โอ้ย
สดอีหยังนะลูกโอ้ย
ประสดแจ่วเพิ่น มันบ่แม่นตำบักหุ่งได้ลูก
เอาไปสดไต
เค็มมากเลยอะ
โอ้ยจะความไปใส่คักปานนั้นลูกไปกินคักปานนั้น
ไตจะรายก่อนนะ
มันจะเป็นไตได้ลูก
เค็มครับ ถ้าเขากินหวานกินเค็มค่ะกินผงชูรสนี่เขาสิบวมเธอ
บวมแล้ว
เนี่ยเขาเอิ้นบวมโซเดียมนะเห็นบ่
เอาไปเปิดถึงอันนี้นะ
เห็นไหมครับ คนละรส มันจะออกเค็ม คนละรส มันตัวมันหวานเจี๊ยบเลย
เค็มกับหวาน
อืม
เหมือนมันเค็มเขาก็เอามาจำหวานตัวบัด หยัง
เนี่ยบ่ต้องจ้ำนะหวานแล้วนะหอมน้ำไป
ของหนักพี่น้อง หนึ่งมันเค็มหนึ่งมันหวานจำใส่กันเลยพี่น้อง
น้อยเนี่ยหวาน
แบบเพิ่งต่อ เมนูคนแพ้ท้อง
เนื้อสุกเบิ่งเนื้อแซ่บเลยค่ะ
เมนูคนแพ้ท้องเด้อจ้ะ
เนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หวาน
แก่แพ้ท้องน้ำกัน
มันหวานนะลูกกินดูดิ มา อร่อย
หวานมาก
อืม
หวานอมเปรี้ยว
มีอีกบ่ คำว่าบ่แซ่บ
กินรสใครก็กินนั่น
แซ่บอันหยัง
นั่นนี่แบบ
พี่น้อง เออ ไปเด้อพี่น้องเด้อคำสุดท้ายบ๊ายบาย